ครับ จากข้อที่หนึ่งนะครับเขาให้เขียนคู่อันดับทั้งหมดจากแผนภาพนะครับ อันนี้ก็หมายถึงตัวหน้านะครับ อันนี้หมายถึงตัวหลังนะครับ อ่ะไล่กันเลยนะ ตัวหน้าเป็น2ตัวหลังเป็น6นะก็คือค่า x เป็น2ค่า y เป็น6อันนี้หนึ่งอันละ ต่อไปนะครับ ตัวหน้าเป็น6ตัวหลังเป็น3ตัวหน้าเป็น6ตัวหลังเป็น14ต่อไปนะครับ โทษทีกระโดดข้ามมาอันหนึ่งเนาะ ตัวหน้าเป็น-1ตัวหลังเป็น12ครับ อันต่อไปตัวหน้าเป็น7ตัวหลังเป็น-8คิดว่าแบบนี้เด็กๆคงไล่ได้อยู่แล้วนะครับนะ มาดูข้อที่2นะครับ ให้เขียนคู่อันดับที่แสดงความสัมพันธ์ของเวลาที่ใช้ เวลาที่รถใช้ในการเดินทางนะครับกับระยะทางที่รถเดินทางได้นะเวลาหน่วยเป็นนาที ระยะทางที่รถเดินทางได้หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตอันนี้ก่อน อันเนี้ย12นาทีใช่ป่ะ จะเดินทางได้30กิโลเมตรนะครับเนี่ยถ้าดูจากช่องนี้เป็นหลักนะครับ หรือว่าจากช่องนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้ครับ8นาที จะเดินทางได้20กิโลเมตร ลองมาเทียบดูครับ แล้ว1นาทีมันเดินทางได้แค่ไหน เพราะฉะนั้น1นาที ก็จะเดินทางได้ จาก8นาทีเหลือ1นาทีระยะทางก็ต้องลดลง8เท่าใช่ปะ20ส่วนด้วย8ก็ตัดทอนเป็นอย่างต่ำก็จะได้5ส่วน2หรือว่า 2.5 กิโลนั่นเองนะครับ 1 นาทีเดินทางได้ 2.5 กิโลนะครับ ทีนี้เด็กๆลองมาเทียบกับอันนี้ดูบ้างครับ ถ้าเป็นอันนี้นะครับ ว่าเหมือนกันหรือเปล่า 12 นาทีเดินทางได้ 30 กิโล ครับ งั้นก็แปลว่า 1 นาทีก็ต้องเดินทางได้ 30 ส่วน 12 เอาแม่ 6 ตัดนะครับ ก็จะเป็น 5 ส่วน 2 เหมือนกัน แสดงว่า อัตราเร็วในการเดินทางคงที่ครับนะนาทีละ 2.5 กิโลเมตรครับ 1 นาที 2.5 กิโลนะครับนะ ดังนั้นถ้าเราเทียบกันระหว่าง ตัวนี้กับตัวนี้ครับ เด็กๆสังเกตตัวเลขเลยครับ จาก 30 กิโลเป็น 60 กิโล 60 กิโลเป็น 2 เท่าของ 30 กิโลป่ะ 2 เท่าไหม 30 กิโล 2 เท่าของ 30 2 คูณ 30 ก็ 60 ป่ะ ถ้าระยะทางเป็น 2 เท่า เวลาที่ใช้มันก็ต้องเป็น 2 เท่าไปด้วยถูกป่ะ เนี่ย12 2 ก็เลยเป็น 24งั้นตรงนี้ก็เลยเป็น 24 ครับนะ เห็นนะครับขณะที่ ช่องนี้นะครับ 1 นาทีได้ 2.5 กิโลครับ เพราะฉะนั้น 10 นาทีจะได้แค่ไหน นะ1 นาทีได้ 2.5 กิโลเพราะฉะนั้น 10 นาทีก็ต้องได้ 10 คูณด้วย 2.5 ก็จะเป็น 25 กิโล โอเคทีนี้ช่องนี้บ้างนะครับ กี่นาทีไม่รู้ครับแต่เดินทางได้15กิโลอ่ะ1นาทีได้ 2.5 กิโล งั้นตัวเลขตรงนี้ครับ เพื่อจะให้ได้15กิโลนะครับเวลาที่ต้องใช้ก็เลยเป็น เอาระยะทาง15กิโลตั้งหารด้วย1นาทีเดินทางได้ 2.5 กิโล ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นจำนวนนาทีละ เลื่อนจุด ให้ตัวหารกลายเป็นจำนวนเต็ม จาก 2.5 ก็เลื่อนเป็น 25 จาก 15 ก็เลื่อนเป็น 150 ตรงนี้ก็จะใช้ 6 นาที ตัวเลขตรงนี้จึงเป็น 6 ครับ อันนี้งงๆอะไรไหมครับ เวลามากขึ้น เมื่อความเร็วของรถคงที่ครับ ขับนานขึ้นเวลามากขึ้น ระยะทางที่ได้ก็ต้องมากขึ้น เมื่อเราเห็นระยะทางตรงนี้เป็นได้มากขึ้นเป็น2เท่าแปลว่าต้องใช้เวลาเป็น2เท่าด้วย งั้นจากตรงนี้12นาทีมาเป็นตรงนี้ก็12คูณ2นะครับหรือว่า จากตรงนี้มานี่นะ30เหลือ15 15เป็นครึ่งหนึ่งของ30ใช่ไหมครับ15เป็นครึ่งหนึ่งของ30ป่ะ ดังนั้นเวลาของตรงนี้ก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของตรงนี้เหมือนกัน ก็จับหาร2 12หารด้วย2ก็6นาทีคิดแบบนี้ก็ได้นะ ความเหมาะสมของตัวเลขมันทำให้ ลงพอดีนะครับนะ เอาละครับ จากข้อ2ครับถ้าต้องการขับรถเป็นระยะทาง240กิโลเมตร จะต้องใช้เวลานานแค่ไหน นาทีหนึ่งได้ 2.5 กิโลแต่ตอนนี้จะขับ240กิโลครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องใช้เวลา บอกคุณสิครับจะคิดยังไงครับ นาทีหนึ่งได้ 2.5 กิโลครับ1นาทีได้ 2.5 กิโล นี่จะขับตั้ง240กิโล มาร์คคิดยังไงบอกครูกันแล้ว นาทีหนึ่งได้ 2.5 กิโลนี่จะขับ240กิโลเลย หา นี่คือระยะทางที่เราต้องการทั้งหมดใช่ไหม240 หารด้วย ระยะทางที่ได้ใน1นาทีคือ 2.5 กิโล ดังนั้นผลหารตรงนี้จะออกมาเป็นหน่วยนาทีนะครับ เลื่อนจุดให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็ม ก็เลื่อนจุดไปข้างหลัง1ตำแหน่งนะครับนะหรือบอกว่าเป็นการคูณด้วย10นั่นเอง นะ ก็ข้างบนก็ต้องเลื่อนตามครับนะ หรือบอกว่าคูณ10ตามเข้าไปนะครับ ก็เป็น 2,400 หารด้วย 25 หน่วยจะเป็นนาทีอยู่ ตรงนี้ตั้งหารก็จะได้ 96 นาทีครับ